เด็กๆเด็กๆเตรียมเล่มนี้นะคะลูก เตรียมความพร้อมระดับอนุบาลเล่มนี้นะคะ
ต่อไปเชานะลูกนะหน้าที่ 41 นะคะ กากบาททับภาพที่มีขนาดเท่ากับภาพด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือคือข้างที่เราไม่ได้เขียนหนังสือนะลูกนะนี่ ดูข้อที่ 1 ชี้เลข1นะคะ วงกลมขนาดนี้อยู่ข้อไหนกอไก่ขอไข่คอควาย ขนาดเท่ากันนะลูกนะ อยู่ตรงขอไข่กากบาทแบบนี้ค่ะ ทับเลย ต่อไปข้อที่ 2 ลูกเอามือข้างซ้ายจิ้มไปด้วยนะคะ รูปที่เหมือนกันอยู่ตรงข้อไหนคะกอไก่ขอไข่คอควาย อยู่กอไก่ค่ะกากบาท ต่อไปข้อที่ 3 ลูกดูนะคะ นี่รูปทรงตรงนี้ มันมีทั้งตั้งแล้วก็นอนให้เป็นขนาดเท่ากัน ลูกลองสังเกตดูดีๆนะคะกอไก่เล็กไป ขอไข่มันอ้วนเห็นไหมคะ มันไม่เท่ากับอันนี้ เพราะฉะนั้นอันที่ถูกต้องก็คือคอควายกากบาทค่ะ ต่อไปสี่เหลี่ยมข้อสุดท้ายกอไก่ขอไข่คอควายอันไหนมีขนาดเท่ากันคะ ขอไข่ค่ะกากบาท เดี๋ยวลูกก็ระบายสีอันที่ลูกกากบาทให้คุณครู มาเริ่มเลยนะคะ วงกลม แบบนี้ค่ะ